สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ทุกคนครับเคยเห็นบอลนักเรียนที่ไหน คนดูในสนามเป็นหมื่นๆจนล้นออกมานอกสนามไหมครับ แล้วยอดดูไลฟ์สดอีกเป็นล้านคนเลยนะครับ เรื่องนี้แหละครับที่กำลังเป็นไวรัลดังไปถึงประเทศเวียดนาม คู่ปรับตลอดกาลของเราในเรื่องของฟุตบอล จนชาวเวียดนามเขาไปตั้งกระทู้คุยกันใหญ่เลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยวะเนี่ยทำไมบอลเด็กมัธยมมันถึงได้ยิ่งใหญ่เบอร์นี้ บางคนถึงกับบอกว่านี่มันน่าทึ่งกว่าเกมฟุตบอลอาชีพในประเทศเขาซะอีก วันนี้นะครับ เราจะพาไปดูครับว่าปรากฏการณ์แชมป์กีฬา7สีสนามแตกเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหน แล้วชาวเวียดนามเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าเหตุการณ์นี้คือแมตช์ชิงชนะเลิศฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 สีที่สนามสุพัชลาไสยครับ ปรากฏว่าคนแห่ไปดูแบบถล่มทลายจริงๆครับทุกคน คือในสนามเนี่ยเต็มทุกที่นั่งจนต้องบอกว่าสนามแตกครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคือยังมีคนอีกเป็นหมื่นๆที่เข้าสนามไม่ได้ ต้องไปยืนดูบนจอ ยืนเกาะรั้วกันนอกสนามอีกเพียบเลยครับแล้วพอมาดูยอดดูออนไลน์นะครับ ยังมีอีกเป็นล้านกว่าคนนะครับที่ดูไลฟ์สด ผมเองเห็นตัวเลขครั้งแรกยังตกใจเลยครับ นี่มันบอลนักเรียนจริงๆเหรอเนี่ย ซึ่งเรื่องราวความคลั่งไคล้ในครั้งนี้ มันมี story เบื้องหลังที่ทรงพลังมากๆครับ ส่วนหนึ่งเลยต้องยกความดีความชอบนะครับ ให้กับเรื่องราวของโรงเรียนหมอนทองวิทยา กับฉายารถขนฝันของพวกเขาครับคือน้องๆทีมนี้เขาใช้รถสองแถวเก่าๆคันหนึ่งเป็นพาหนะเดินทางไปแข่งขันครับ มันเป็นภาพที่แบบโห เห็นแล้วมันก็จี๊ดในใจ มันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความไม่ย่อท้อ สู้ทั้งที่ทรัพยากรจำกัด เรื่องเหล่านี้นะครับ มันทัดใจคนไทยทั้งประเทศทำให้คนอยากไปให้กำลังใจน้องๆถึงขอบสนาม จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ครั้งนี้เลยครับแน่นอนครับว่าพอเรื่องนี้มันดังขนาดนี้คู่แข่งอย่างเวียดนามเขาก็ไม่พลาดครับ มีเพจฟุตบอลของเวียดนามเพจหนึ่งเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ครับ เขาบอกว่าฟุตบอลนักเรียน 7 คนของไทย มียอดคนดูไลฟ์สดล้านกว่าคน และมีผู้ชมในสนามประมาณ 50,000 คน มันสุดยอดเกินไป สิ่งนี้แสดงให้เห็นเลยว่าคนไทยรักฟุตบอลมากกว่าคนเวียดนามซะอีก และการจัดการแข่งขันของพวกเขาตั้งแต่ระดับเยาวชนนักเรียนไปจนถึงลีกอาชีพอย่างไทยลีกก็เป็นระบบและมีขนาดใหญ่กว่าประเทศเรามาก ฟังแล้วก็ภูมิใจเลยนะครับ ที่ขนาดคู่แข่งของเรายังยอมรับในความคลั่งไคล้ของฟุตบอลบ้านเราขนาดนี้ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตเวียดนามคนอื่นๆ เขาจะคอมเมนต์ถึงปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงกันบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่คนแรกเลยครับ บอกสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ เขาบอกไว้ว่า น่าเหลือเชื่อมาก นี่มันยิ่งกว่าแมตช์ฟุตบอลอาชีพซะอีก ท่านต่อมาก็มาวิเคราะห์นะครับว่าที่เวียดนามเราจัดยังไม่เป็นมืออาชีพพอไม่งั้นถ้วยมิสซีคัพของเรายอดวิวก็โหดเหมือนกันนะ ส่วนคนนี้ก็มองไปที่อนาคตครับบอกว่าถ้าลีกของเรายังพัฒนากันแบบนี้อยู่ไม่ช้าก็เร็วก็จะมีคนดูเยอะแบบนี้เหมือนกันแหละ คอมเมนต์นี้นะครับมาแนวชื่นชมและอยากพัฒนาตามครับเขาบอกไว้ว่ามันสุดยอดมากจริงๆเราต้องมองพวกเขาดูพวกเขาและศึกษาจากพวกเขาเพื่อที่จะพัฒนาขึ้น ท่านนี้ชี้ไปที่ระบบการศึกษาเลยครับบอกว่าที่ไทยเขาลงทุนด้านการกีฬาในโรงเรียนเยอะมากเลยนะมันเลยทำให้แข็งแกร่งแบบนี้ มีคนมาแซวเพื่อนแบบขำๆด้วยครับเขาบอกไว้ว่านี่พี่ชายเตรียมจะย้ายไปเตะบอลที่ไทยแล้วหรอ คนนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเขาบอกไว้ว่านี่ยังมีคนอีกเกือบหมื่นนอกสนามนะที่เข้าไปข้างในไม่ได้ ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าน่าชื่นชมและเป็นภาพที่น่าฝันถึงจริงๆสมควรแล้วที่เราต้องเรียนรู้จากประเทศไทย แต่ก็มีคนที่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อตัวเลขเหมือนกันครับบอกไว้ว่ายอดวิว1 ล้านคนมันดูเป็นตัวเลขปลอมๆยังไงก็ไม่รู้นะ ท่านนี้ก็มาแปลกครับบอกว่าก็ไม่แปลกใจหรอกคนเวียดนามก็ใช้ของไทยมากกว่าของญี่ปุ่นอยู่แล้วนี่คอมเมนต์นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับน่าจะหมายถึงสินค้าไทยนะครับ ท่านนี้นะครับมองเชิงการจัดการเลยครับก็บอกไว้ว่าการจัดการฝูงชนระดับ 50,000 กว่าคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทีมงานจัดอีเวนต์ของเขาต้องเก่งมากจริงๆเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้จากเขา ท่านต่อมานะครับมองไปที่คุณภาพของการเล่นในสนามครับเขาบอกไว้ว่าผมได้ดูไฮไลท์มาบ้างนะเด็กๆพวกนี้เล่นกันด้วยใจจริงๆวิ่งสู้ฟัดเหมือนเป็นนัดสุดท้ายของชีวิตนี่คือสิ่งที่ขาดหายไปจากลีกเยาวชนของเรา คอมเมนต์นี้นะครับพูดถึงพลังของสื่อครับเขาบอกไว้ว่าพลังของสื่อนี้มันสุดยอดจริงๆเขาสามารถปั้นทีมโรงเรียนเล็กๆให้กลายเป็นฮีโร่ของชาติได้เลยสื่อบ้านเราต้องเรียนรู้วิธีการสร้าง story กีฬาที่น่าสนใจแบบนี้บ้าง และท่านต่อมานะครับมาแนวสงสัยนิดๆเขาบอกไว้ว่าไม่แน่ใจว่าเขามีแจกของรางวัลหรือมีคอนเสิร์ตใหญ่หลังจบหรือเปล่านะไม่น่าเชื่อเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้แค่เพราะฟุตบอลมัธยม คนนี้ก็เปรียบเทียบกับลีกบ้านตัวเองครับบอกว่านี่มันยิ่งกว่าลีกอาชีพของประเทศเราไปแล้วนะ ส่วนคนนี้นะครับไปไกลกว่านั้นอีกเขาบอกไว้ว่าเผลอๆคนดูเยอะกว่าบาซ่ากับรีมาดริดอีกนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเจ็บจี๊ดเลยเขาบอกไว้ว่าที่ไทยนะตั้งแต่นักบอลยันประธานสโมสรขนาดเล่นฟุตบอลเดินสายยังดูโปเลยเตะกันมันมากไม่เล่นสกปรกแต่บ้านเรานี่สิขนาดเล่นลีกอาชีพยังเหมือนเตะบอลเดินสายเลย มีคนมาเสริมครับว่านี่แหละรากฐานที่แท้จริงอนาคตทีมชาติไทยน่ากลัวแน่ๆ ท่านนี้ก็มาแนวเห็นด้วยครับบอกว่าความหลงไหลในฟุตบอลของพวกเขาอยู่ในระดับที่แตกต่างจากเราจริงๆ อีกท่านก็บอกว่าถ้าสโมสรฟุตบอลของเวียดนามได้เห็นภาพนี้พวกเขาควรจะรู้สึกละอายใจบ้างนะ มีคนมาแซวแบบติดตลกว่าคนเยอะขนาดนี้นึกว่าแบ็คพิงค์มาแสดงคอนเสิร์ตพักครึ่งซะอีก ท่านนี้มองว่ามันคือพลังของเรื่องราวครับบอกว่าผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่มันคือเรื่องราวของทีมลองบอลที่ทำให้ทุกคนอยากเอาใจช่วย ส่วนคนนี้นะครับก็พูดถึงบรรยากาศเขาบอกไว้ว่าดูการเชียร์ของพวกเขาสิมันบริสุทธิ์และเต็มไปด้วย passion จริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าการตลาดกีฬาของไทยเก่งมากนะเขาสามารถสร้างอีเวนต์เล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศได้ มีคนหนึ่งนะครับตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะตั๋วฟรีหรือเปล่าเลยทำให้คนไปดูกันเยอะขนาดนี้ อีกคนก็มาตอบครับบอกว่าต่อให้ตั๋วฟรีแต่ถ้าคนไม่มีใจรักจริงเขาก็ไม่เสียเวลาไปดูกันเยอะขนาดนี้หรอก คอมเมนต์หนึ่งของชาวเวียดนามนะครับบอกว่าอยากให้ลูกชายของฉันได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมกีฬาแบบนี้จัง ส่วนคนนี้นะครับก็ฝันไกลเขาบอกไว้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องมีแมตช์แบบนี้ที่ฮานอยให้ได้ ท่านต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดผมขอคารวะแฟนบอลชาวไทยเลย และคอมเมนต์สุดท้ายครับมาแบบเรียบง่ายแต่จริงใจผมรักประเทศไทยรักฟุตบอลไทย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวเวียดนามนะครับมีทั้งทึ่งทั้งชื่นชมทั้งเปรียบเทียบแล้วก็มีบางส่วนที่อยากให้ประเทศตัวเองพัฒนาตามไปด้วยส่วนตัวผมมองว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรเราหลายอย่างเลยนะครับมันแสดงให้เห็นว่าพลังของเรื่องราวหรือ story เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเรื่องราวของรถขนฝันมันสามารถจุดประกายและรวมใจคนทั้งชาติให้หันมาสนใจเกมกีฬาของเด็กมัธยมได้ขนาดนี้และที่สำคัญที่สุดมันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยเรารักและคลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บอลนักเรียนแมตช์นี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ได้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเลยนะครับกดติดตามช่องดูคอมเมนต์พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆจากทั่วทุกมุมโลกแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ